ปลากะ ปลาที่กกไว้ เฮ้ย มันมาแล้ว ปลาบู
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่เลย ไอ้มาแหมน้อยสองตัวครับ เนี่ย ไอ้คอ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
ครับผม วันนี้นะครับ ก่อนผมจะปามาใส่ดักกุ้งนะครับเนอะ ด้วยการใช้นี่นะ เป็นมุ้งนะครับ ก็มีขายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ วันนี้เอามากันห้าหลังนะครับ เหมือนละทีมงานเขาไม่ได้ปะกัน
ฝนดีลง นี่จะได้นี่ หวานก็ หวานไม่ได้พอแล้ว
ลักษณะจะเป็นที่นะครับ วันนี้ฝนตกบึดกลางคืนมันแน่ อาจจะมีการส่องเขียดขาคำเกิดขึ้นครับ มากับสายฝน ปีนี้น้ำคงจะดีนะครับเนาะ มาเหมือน 2 ปีที่แล้วมานะครับ แห้งแล้งขนาด
ปลาเลยแฝะแผ่อยู่นี่
ไอ้ให้น้ำมันท่วมเตือนเนาะ ปลามันจะได้นัก ต่างใส่เบ็ด
สอด สอด สอด
ก็ต้องกางพอเหรอ มุ้ง โอ้ นี่นะครับ ไข่
โอ้โห นี่ สอง 10 หู สี่ หก แปด 10
10 หู
10 หู
มันจะมีหลายขนาดเนาะ
นั่น
แล้วนี่เราจะได้
เอาปลา อันนี้เอาปลาออก
อ๋อ ที่เอาปลาออก ปิดเนี่ย มันจะลืม มาผ่อเหยื่อนะครับ วันนี้ไอ้กรเตรียมมาสองอย่างครับ นี่จะใจ๊เป็นเนื้อปลานะครับ เนื้อสดๆ เลย นี่เป็นปลาตะเพียนครับ กับอาหารนะครับ
อาหารปลา
เป็นอาหารปลาดุกนะครับ แช่น้ำมาเรียบร้อย ดูวิธีการนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเลาะเอาจีนมันก่อน นี่ฝนตกนะครับ นี่ฝนลมอ้อยละ
มาใส่กึ่ง ไปปิ้งไอ้กึ่ง
<laughs> นี่ใส่ต้องใส่ข้างคืนนะครับ วันพูกมันเจ๊าไปมาเก็บกัน
เอาปลาใหญ่มาแลกเอาปลาน้อย
แน่ แน่ ปลาบูอาจจะนักก็ได้ ที่เอาปลาใส่นี่คือเขาจะต้องการล่อปลาบูนะครับ
เดี๋ยวเขียงครับ
ลืมเขียง
โอ้ มีไข่ด้วย
ฝนใกล้มาแล้ว กกเป็นชิ้นเป็นชิ้น ให้ก่อนเป็นนะครับ ตุ๊บก่อน ให้มันขาวหน่อย เดี๋ยวนะ อุ้ย กลางลงเลย โอ้ย ก่อนอิดเด้อย่างน้อยมากิน หาวง่า
ได้ออกเครื่องไก่
ก่อนว่ากกเป็นชิ้นเลยดีกว่านะครับ
เสียดายมัน
เอาละไว้ก็เสียดายมัน ใส่ไปหมดเลย ไข่ปลานี่เอาออกนะ ใส่ถุงไว้ มีทั้งหมดห้าหลังนะครับ มาลองผ่อ ครับ ตอนต่อไปนะครับ เอาเหยื่อใส่
ตัวนี้นี่ได้ยัง
อ๋อ แล้วมันมีถุงอันกะ ถุงอยู่ข้างในเหมือนกัน สำหรับใส่อาหารเนาะ แล้วอาหารปลาดุกใส่จะได้
ใส่นี่ ใส่นี่นี่ได้
อ๋อ วางหั่นได้แล้วเนาะ ปั้นก่อนก่อน
ฮะ
ปั้นก่อนก่อน เพราะว่าใส่เป็นเม็ดเลย
ใส่เกลือก่อน
อาหารปลาดุกนี่คือสำหรับเอาหล่อกุ้ง อ๋อ โยนเข้าหั่นเลย
เอาเว้ย
นี่จะลงมาใส่หลุมนี่นะครับ นี่ก็เคยมานะครับ ปักเบ็ดกันนะครับ นี่ก็หลังสุดท้าย เดี๋ยวเผื่อ FC ที่เข้ามาผ่อ เพื่อจะมีอาหารเด็ดๆ แนะนำมาผมนะครับ สูตรการใส่ ไป ฝนจะตกแฮงนิดนึงแล้วครับ จะลงยากหน่อย ก่อนจะจ่งลงต้องผ่อซิปด้วยนะครับ หูดซิปหรือยังครับ เอาบ่ไก๋ล่ะ มันต้องไก๋ฝั่งก็ได้ เวลาจ่งนี่ต้องพยายามหื้อก้นมันลงนะครับ ถ้ามันหงายนี่เราต้องดึงขึ้นมาโยนใหม่นะครับ จ่งก็คือโยนนะครับ ส่วนเจือกนะครับ เราต้องมัดที่ต้นไม้ต้นหญ้าทางบนฝั่งไว้นะครับ เวลาเก็บจะง่ายนะครับ ต้นไม้ครับ ทับตั้งอยู่ อะหยังเนี่ย ฮะ ยิ้มได้เอามีดมาตวยเนาะ รอดได้อยู่ก้าอุ๋ย ลงก็มันยาก
ลงมาเลย ลงมาเลย
ลูกเจ้าเอามีดมาตวย เหลือแหมหลังนะครับ เราจะใส่ตังหน้าพุ้นนะครับ ตัวหน้าพุ้นลงง่ายหน่อยนะครับ นี่อุ๊บนะครับ ไอ้ก้อนลงข้างพุ้นนะ พูกมาลุ้นกั๋นผ่อนะครับ ต๋อนเจ๊านะครับ เราจะมาเก็บกั๋น ห้าหลังนะครับ ไป ใจ๋มันทั่วต้อง ก่อนขี้อิดเนี่ย เอาไว้ ฝนจะตก ใจ้ หน้าแหม ตี้ลงก็ยาก ขึ้นก็ยาก ตี้ใส่ก็ยาก จะหมูขึ้นได้ นี่ยังดีนะ ฝนมันอ่อยนะ ตกหนักๆ นี่มันเหลือละ อุ้ย เจ้าหมื่น แต่มันกิ๋นเหล้ากระจ่างเถอะเนาะ นี่เล่นได้เปรียบกับขามยาว ขาก็ยาว แข้งก็ยาว มือก็ยาว อ้าว พูกมาลุ้นกั๋นผ่อนะครับ เดี๋ยวจะได้ เอฟซีก็แนะนำมาได้เลยครับ เวลาใส่กุ้งใจ๊เหยื่อมันหยังนะครับ ไป เราจะออกไปตังนอกแล้วครับ มา เจ๊าแล้วนะครับ นี่เขาจะขึ้นไปเก็บกุ้งกั๋นนะครับ ผ่อเนาะ มันจะได้บ่ได้ <laughs> ขึ้นก็ยากกั๋นละเนาะ แต่คืนก็ไปท่าเก็บแมงมันกั๋น ดึกปอดื่นบ่ออก ตกบ่แต๊ ออกไปรอบละอีกวะ แล้วก็ตัดกิ่งไม้ตี้มันขวางถนนหั้น ขวางหนตาง หนาม ดู มีดไปเถอะ ไปกั๋วมันเจ็บอะ
เจ็บมือดิ เขาจับให้กะ
ดู บ่เคยบ่อุ้ย อันนี้แฮะ ดู มีดมีเอามือเด็ดอยู่ บ่เคย โอ้ย มีดตาย ไม่คมเหงา เก็บหลังตังในมาก่อนนะครับ
หาย โอ้ย มันผ่านไปปู๊น เสือกอยู่
ไอ้บ่เข้ามาแหละ โอ้ คลิปแต่ละคลิปมันจะง่าย ใส่แม่แรงมาแม่เจ้า เออ เอาอีก จัดการกันวะ อุ้ย อุ้ย เออ ไปฟันมันหยังเนี่ย บน
ฟันเนี่ย
ลิดตังบน ลิดตังบน อุ้ย
เข้าดีเลยก่อน
ใจ้ ตังบนเนี่ย ตังบนเนี่ย
ออกดิ
เออ อ่ะ เที่ยวก่อน ปืดขว้างไปเลย เอา ปืดขว้างลงบน
โอ้เว้ย
เออ เออ มันตะแมงเลยเฮ้ย ยังเล่ามา 4-5 วันนี่เขาถ่า มานี่ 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 นี่ เออ ฟันให้กันนะ ก็ปุ๊ดแล้ว นี่ อ๋อ ไป ก่อนเก็บไปแล้ว โอ้ กระเป๋าโดเรมอนบนกล้อง
กระเป๋ายา
กระเป๋ายา เหล้าก็ดีกิ๋น ยาก็ดีกิ๋น
ยาเหล้าอะ ยาดอง
เฮ้ย คนสูงเนาะ ยากหน่อย มา ห้าหลัง เก็บหลังแรกพอ
เหมือนเขาแลนสุกแล้วนะ
โอ้
ให้ไปขึ้นเอาละสุกมัน
อิ่มหันนะ คนแลน
ที่จีปลา
มา
เต็มครับ เต็มครับเลย บาทรวยเลย
แต่พูดชื่อว่ามันจะจมลงเลย สีนักตึกๆ เลยเนี่ย
อี เจียกมันไม่ดึงสีนักไป <laughs> มาแล้วครับ
สีนักตึกๆ ไว้ อุ้ย
สักอย่าง
แววแวว
อย่างอั้น
โอ้ กุ้ง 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 มีกุ้ง มีกุ้ง
กุ้งมีอยู่
นี่ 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 แต่ถ้าอาหารเราแน่นอนเนี่ย
<laughs>
นี่
อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ กุ้ง
กุ้ง กุ้ง
เออ
ก้อยได้ก้อย
โอ้ ได้ก้อย อุ้ยว่ะ
เออ อยากเขาสั่งน้ำพริกอัน แทงอันเหนือ
ก้อยเหนื่อย
ก้อยเหนื่อย
เออ มุ่งมาเก็บเด้อ ของนงมาก้อย <laughs> ใส่กระสอบไป ไปเอาออกมาดู โอ้ย ระวังมีด นี่เตื้อหน้าจะลองไปใส่ห้วยดินดำบ่ ห้วยดินดำนะครับ
ออกแล้ว
ใส่เขาออกเนาะ โอ้ จอมเบ็ดยังม่วนก่อนเนาะ จอมสปิวอะ ปลายังไง
ปูกะ
โอ้ ปลาบูเข้าเต้เลย แต่ถ้ามันตัวมันใหญ่ โอ้ ปลาบูสองตัว โอเคอยู่ก่อน ปุ๊บ เนาะ ห้วยดินดำเนาะ แต่หน้าเนาะ หน้าอ่างกันเลย นะครับ เวลาเก็บก็ไม่ยากแต่หมู่นี่แหละ อ๋อ นี่ครับ กดให้
สอง
ได้ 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 มา เหลือสามหลังนะครับ ตึงขนาดนี้
โอ้ นึกว่าป๋า
ป๋ากะ ป๋าตี้กกไว้ เฮ้ย มัน มาแล้ว ปลาบู่
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่เลย ไอ้มาแหมน้อยสองตัวครับ เนี่ย เห็นคอ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ มุ้งนี่เน็ตได้เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกั๋นหน้าอ่างห้วยดินดำ วัดเถอะ
หามาแต่เมื่อคืนน่ะ
เออ พอเต๊อะนะครับ
ไซส์ใหญ่เลย
เข้าท่า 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 เดี๋ยวมันจะมีบางคนอาจจะเข้ามาคอมเมนต์ โอ้ เอาป๋ามาปล่อย <laughs> มีทางนะครับ ไปแต่วานฝนตก <laughs> หาบู่หายาก ใส่มุ้งไว้วิ่งนะครับ พอเด้อครับ ใส่ เออ ใหญ่อยู่นะ สองตั๋วแล้วปอๆ กั๋นเลย เดี๋ยวกี้ตั๋วน้อยก็ปอๆ กั๋น
แฝด
เออ มันเหลือสองหลังนะครับ
ก็ออกเหียก็ได้ดู แมสก็ได้
อิด อิดเนาะ เออ ได้นะ มาเดี๋ยวนี้นะครับ หลายๆ จังหวัดนะครับ ออกมาตรการคุมเข้ม ใผบ่สวมแมสนะครับ โดนปรับนะครับเนอะ แต๊นะครับ ขนาดนายกยังโดนนะครับ <laughs> อุ๊ย นะ เหลือสองหลัง มา หลังแรกตี้จุ่งไว้ตะวา ผ่านเนอะก่อน
ทึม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 
นี่เนาะ โอ้ ดังปิ้ง เออ มีอยู่
เออ เออ
ปลาบู่ สามตั๋วนี้ก็บ่ใจ้ธรรมดาแล้วเนอะ เออ นะครับ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ปลาบู่นี่มันชอบนะครับ มากิ๋นกุ้งป่องกิ๋นนี่นะครับ เลยเอาอาหารแบบเอาป๋าสดๆ เนี่ยมาใส่ไว้ตวย อันนี้พูดถึงหลังนะครับ เน็ต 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 <laughs> คันนี้ คันนี้
เส้น
เนาะ น้ำขนมเส้นเนาะ เออ แต่ มุ้งนี่เก็บง่าย กด เออ เดี๋ยวไปพอตี้
เฮ้ย เอาลงให้
ฮะ
ลงให้เลย
เออ โอ้ย น้อย เป๋นหยัง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ ต้องมัดต้นหญ้าไว้อย่างเงี้ย
ปลาให้เขาหลายนี่ พอเขาจี้มันบ่มเนี่ย
ปวกหมดอ่ะ อุ้ย ยังไงก็ได้ เราขึ้นบนนี่
จะไล่บนก็ได้ ปุ้นนะ
ตรงนี้แล้ว กุ้งบ่ค่อยมีนะก่อนเนาะ
กุ้งบ่ค่อยหลาย
บูคุยหมด
เฮ้ย ปลาบู ปลาบู
โอ้ มันอยู่น้ำตื้นก่อน
มันอยู่น้ำ
โอ้โห <laughs> สี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
โอ้
เนี่ยก่อน มันอยู่หาดอย่างนี้ ถ้าเราใส่น้ำลึกมันได้ ถ้าใส่ปลาบูนะ เออ ปวก ปวก โอ้
บอกแล้วปวกเต็มพื้น
ว้าว เรามีเมนูแน่นอนนะ นี่ สุดยอด ไป เดี๋ยวครับ <laughs> ก่อน นี่ใส่แบบหาดนี่
หาดนี่
เออ มันต้องใส่น้ำลึก น้ำลึกกับปลาบูมันก็อยู่ นี่แหละครับ หาดมันจะน้ำตื้นขนาดนี้นะ
บอกแล้วว่าปวกจะโห
<laughs> เนี่ยปวกออกแต่ไหนเนี่ย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่า
10 ปลาย
ห้าตัวนะครับตอนนี้
เออ บอกเลย
เออ เดี๋ยวเอาไปใส่ถังในรถ โธ่
จับเม็ด จับเม็ด
ปลาบู
จับเม็ด
ไป ไป นี่ออกนี่เลยเหรอ
นี่ขึ้นนี่กะ
ไป เอา
เออ ตายก็ออกเลย
โอ้ เข้าท่าเฮ้ย ม่วน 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 ก่อน บอมเลยใส่เบ็ดก่อน อุ้ยว่า <laughs> ใส่เบ็ด ใจวันนั้นไป ปุ้นได้สองตัว <laughs> เออ นี่เข้าท่าเลยครับ ขาลง นี่ขาลงแต๊ๆ นะครับ <laughs> คนเฮาก็เป็นนี้ เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ขาลง บางครั้งก็ขาขึ้น <laughs> แต่มันจะจิ้งบ่จิ้งตัวนั้น <laughs> นะครับ สู้กันต่อไปนะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ เออ เอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงปลาย เจ้า <laughs> นี่วันเลิศอยู่เนาะ <laughs> มาสรุปยอด ใส่อย่างดี
ติ๊กจ้า
อ่ะ
กำมัดนัก
<laughs> นักกันละ อุ้ย เจ้ามา มา สรุปยอดนะครับ เออ นี่สองตัว กะละมังก็ได้เนาะ
กะละมังขาวไง
เออ ปลาบูมันจะเด็ด มันจะดิ้น อ๋อ ต้องใส่ง่ายๆ อ่ะ เปิดซิป มันจะมีซิปของมันอยู่เนาะ เวลาอัน นี่ครับ เวลาโยนลงไปหรือจ่งลงไปนี่ต้องหูดปิดซิปไว้ก่อนเนอะ
อุ้ย อุ้ย เทออกเลย
เอาหัวปลาออกด้วย โอ้ เทอย่างนั้นเลยง่าย โอ้ ใส่จัดงามเลยนี่นะ เอาสองตัวแล้วครับ ปลาบู
นี่ห้า
เออ นี่เข้าท่าหน่อย เออ โอ้ นิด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  นี่เขาเน้นปลาบูโดยเฉพาะนะ ก่อนว่า
นี่มันล็อก
นี่คือแต่
เจ็บมือ
เนาะ
เนาะ
ตัวใหญ่แล้วมันล็อกเนี่ย
โอ้ ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม ใส่ไว้แต่คืนละ นี่มาเก็บก่อน อันนี้ห้าครับ แต่ใส่น้อยไปหน่อย แต่ก็พอดีนะ ถือว่า
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
งามนะ ดู โอ้ เอาหัวมันลิงเข้า เออเนาะ <laughs> น้ำขนมเส้นนี่เหมาะขนาดนี้ครับ กินน้ำยา นี่ตัว มันต้องอยู่น้ำตื้นนะ สังเกตนะก่อนเนาะ
แม่น
เออ น้ำลึกแต่บ่เคยอยู่แต่ใด
โอเค โอเค
ตัวนะครับ
อ่ะ จิ้มหูดซิป
เอาละ
เร็ว
เอามีสองหอยสลีมันเข้า เข้าสะแปะกัน เอาครบมือนะ เอา เอา
เลย
เอาหอยออกไง
ปูครบนี่เงือกด้วยกัน
ปูครบ ปูล้วนๆ นะครับ นี่ มันเข้าไปกินกุ้งกินปลา เอาเศษปลาออกนะก่อน มันจะแห้งติด อ่ะ พอแฮม อุ้ย ลัง สองลัง
นี่กุ้งมันมีแล้วเนี่ย กุ้งอ่ะ
เออ
นี่ อันนี้กุ้ง
โอ้ อันนี้เป็นกุ้ง สังเกตถ้าว่าปลาบูบ่มีนี่กุ้งจะมี
เนี่ยกุ้งอ่ะ
นะครับ กุ้งฝอย เอาหูไปหนอก เอาหูใส่กะละมังไง
หมดแล้วกัน
มัน
อันเดียว
กุ้งเนี่ยครับ ตัวใสๆ เลย เต้น
เดินได้ไกลได้ติ๊ก อุ้ย
สุดท้ายอีกสองตัวเล็ก
หลังสุดท้าย
สองตัวน้อย
อันนี้เขาใส่ไป 10 หลังซ้ำให้กันเนาะ เออ จะม่วน เออ
เออ สองตัวยังมันเหลือตัวเดียว
ตัวน้อย นี่ <coughs> หลังแรกนี่มินิเลย นี่รุ่น
โอ้ สีน้ำขาวจะหลด
เอ๊ะ สังเกตนะ มันอยู่ด้วยกัน มันก็ใส่เดียวกันเนาะ น้อยๆ เหมือนกัน
ขิงพอฮู้ฮะ อุ้ย
ไอ้ก็ตกเอาไข่น้อยเถอะ หางก็จะออกละ
แน่ ดึงเอาให้กัน
หางจะออกแล้ว บ่จับเอาขึ้นมันให้น้อยเถอะ
โอเค ป่า
เดี๋ยวนะ เอาหาเนาะ
โอ้ ห้าหลังก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ปลาบู่เนาะ นะครับ ตัวงามๆ เลย ตัวขนาดนี้ก็ตึงสุดยอดแล้วนะครับ ดีครับ สุดยอด วันนี้ขอบคุณกู้กอเนอะ ขอบคุณเซียนอุ๋ยเลยนะครับ ได้มาแนะนำสูตรใส่กุ้งนะครับ มุ้งกุ้ง แต่นี่เขาเน้นปลาบู่นะครับ ใจ๊ป๋า เหยื่อป๋าใส่ตวยนะครับ ตั้งแต่ตะวาแล้ว เจ้าเนี่ยมาเก็บ นี่นะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องก็คือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ ในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตาม รับรองคลิปนี้ไม่ได้เอาป๋ามาใส่นะครับ <laughs> มาเข้าคนเดียวนะครับ จะบอกให้ <laughs> มันจะมีคนอันนี้เหรอ นักเลงคีย์บอร์ด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่ เดี๋ยวจะได้ก็ขอหื้อปลอดภัยจากโควิดนะครับเน้อ ไปไหนก็การ์ดอย่าตกนะครับ ใส่แมสใส่หยังตวยเวลาออกบ้าน เดี๋ยวนี้มีมาตรการปรับมีหยังกั๋นละนะครับ โอเคนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทีมงานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่ เอ้า วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
สุดยอดครับผม